ท่านนี้ได้ สร้างคุณงามความดีไว้นะคะ เพื่อสังคมค่ะท่านเป็นจิตอาสานะคะร้องเพลงหาเงินช่วยผู้ป่วยติดเตียงนะคะของ โรงพยาบาลรามาธิบดีและโรงพยาบาลวชิระค่ะนะคะรวมถึงนะคะท่านร่วมงานนะคะหาเงินช่วยนักร้องที่ช่วยตัวเองไม่ได้ค่ะเอาละค่ะพบกับลำดับที่3ของเรานะคะขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณสฤษดิ์ หอเพียงเจริญค่ะจะมาในบทเพลงชื่อว่าดาวเชิญชมค่ะ
โอ้ ดาว ไร้ราคีขาวช่างงามล้ำค่า เย้ยเอ่ยดาริกา อยากสอยดาวมาแนบใจ เฝ้า จอง หัวใจรำร้องเพียงมองฝันใฝ่ เฝ้าแต่ตรมหรือไทย มนมองดวงใจเศร้าโศก
โอเค 3 4สวยงาม
รักดาว รักดาวชั้นพรหม บุญจึงไม่สม ต้องคืนคม ตรงสวงใน โอ้ ดาว ขอรักดาวจนชีวันหาไม่ ขอโปรดดาวเห็นใจ ชุบดวงฤทัยพี่เถิดดาว รักดาว รักดาวชั้นพรหม ทุกจึงไม่สม ต้องคืนคม ตรงสวงใน โอ้ ดาว ขอรักดาวจนชีวันหาไม่ ขอโปรดดาวเห็นใจ ชุบดวงฤทัยพี่เถิดดาว
ค่ะก็ผ่านไปนะคะจากลำดับที่3ของเรานะคะบทเพลงดาว ขอเรียนเชิญนะคะท่านอาจารย์อรดีค่ะ
คุณสฤษดิ์นะคะ ขออนุญาตถอดแว่น เพลงดาวค่ะ ก็มาในรูปแบบนิ่มๆนะคะ ชอบนะคะ แต่ว่ายังมีช่วงหนึ่งเศร้าโศกอันนี้จะ ผิดเพี้ยนไปนิดนึงนะคะ ก็ สู้ๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ช่วยเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะ
ครับมีกำลังใจด้านเวทีอยู่ด้านนู้นด้วยนะครับ
นะคะก็เรียนเชิญทุกท่านช่วยชมช่วยเชียร์ค่ะขอบคุณค่ะนะคะเราต่อกันที่ลำดับที่4เลยนะคุณตุ้มนะ
ครับ
จ้ะเราจะต่อกันที่เดี๋ยวเรามาดูซิว่าเขามี อะไรบ้างนะคะอ๋อค่ะ คุณงามความดีนะคะ เธอได้ปรนนิบัตินะคะคุณพ่อคุณแม่นะคะ